สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กลับมาเจอกับช่อง VITMIN อีกแล้วนะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็มีน้องถามเข้ามานะเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ถามเข้ามาหลายคนอยู่เนาะ สองสามคนเลย ต้นนี้จะได้จากบอสงูใช่ไหม หลังจากที่เอาชนะบอสงูได้นะครับ ก็จะได้เอ่อเมล็ดพันธุ์มาปลูกก็คือ เมล็ดตัวนี้นะครับ จะ drop กับบอสงูนะ ก็มีน้องก็เอาไปปลูกนะครับ แล้วไม่โตสักทีนึงนะครับ ก็จะมีในคำอธิบายในเมล็ดพันธุ์นะ ก็คือปลูกในหลุมดินจะโตเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สีทอง เติบโตในเฉพาะพื้นที่กว้างและต่ำ ไม่สามารถถูกหล่อเลี้ยงด้วยปุ๋ยสกปรกหรือว่าไม่สามารถใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ได้นั่นเองนะครับ เป็นต้นไม้โบราณทั่วไปอะไรก็ว่ากันไปนะ คือจะต้องปลูกในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ แบบอย่างเงี้ย พื้นที่ที่เป็นเกาะลอยฟ้าแบบนี้นะครับ จะมีพื้นที่โล่งๆอยู่ลองนำมาปลูกได้แบบนี้เลยนะครับ อืม เนี่ยเห็นไหมก็จะได้ เมล็ดพันธุ์ตัวนี้มาแล้วก็มาปลูกได้ จะได้เป็นผลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่บนต้นนะครับ อันนี้คือผมปลูกโตได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึง ก็ไม่นิดอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับ คือผมจะต้องยืนรอเป็นชั่วโมงเลยนะ น่าจะเป็นชั่วโมงแหละ กว่าเจ้าต้นนี้จะโตนะครับ ก็พยายามที่จะแบบอยู่ใกล้ๆไว้นะ อย่าอยู่ห่างมากนะครับ ก็คือหลังจากที่เราปลูกอ่ะ จะทำอะไรแถวนี้ก็ได้นะ อยู่ใกล้ๆไว้จะ จะดีนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ไกลเนี่ย ไม่รู้สิ พอเวลาผมอยู่ไกลๆแล้วอ่ะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะไม่โตนะ ผมปลูกไว้หลายที่เหมือนกันนะ แปดแห่งเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้โตแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูบนเกาะลอยฟ้า ผมปลูกไว้ต้นหนึ่ง อันนี้คือแหกกฎไง <laughs> เขาบอกกว้างและต่ำนะ ผมปลูกไว้ที่สูงเลยนะครับ ทางไหนทางนี้ ก็มาร์คแผนที่ไว้นะครับ นี่ ต้นนี้ไม่โตนะ ยังไม่โตนะครับ ก็ ใช้น้ำเลี้ยงไว้แบบไกลๆหน่อยเนาะ ก็พยายามอย่าเลี้ยงใกล้ต้นมากนะครับ แต่ก็ไม่ไกลเกินไปอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกว่าจะเลี้ยงไกลไปหน่อย โอเค อย่างเงี้ย ห่างมาสัก หกเจ็ดบล็อกก็ได้นะครับ เลี้ยงดินตัวนี้เอาไว้เนาะ โตนะครับ โตปกติ ใครที่บอกไม่โตนี่ก็ต้องรอหน่อยนะ รอนานนิดนึง คือถ้าเราออกเกมไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่นับเวลาการโตของต้นไม้นะครับ เราจะต้องอยู่ในเกมตลอดเวลาหรือเปล่านะ อันนี้คือผมปลูกไว้ในป่าดงดิบก็คือวิหารบอสงู ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย โตได้นะ อันนี้คือปลูกบนยอดวิหารบอสงูเลย ลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ปลูกแบบผมเนี่ย ก็คือเอามาปลูกไว้บนยอดนี้เลยนะครับ เอาดินขึ้นมามาใส่ใส่ใส่ เอาน้ำขึ้นมามาเลี้ยงต้นเอาไว้นะครับ เลี้ยงดิน ก็โตได้นะครับ นี่ <laughs> อยู่บนวิหาร อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ผมก็ปลูกไว้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็นที่ต่ำ แต่ตรงนี้ไม่โตนะ รู้สึกว่าจะแคบไปหน่อยนะ พื้นที่ตรงนี้ ไม่ก็หน้าดินที่ผมวางนี่แหละนะ อาจจะแคบไปหน่อย เล็กไปหน่อยนะครับ ต้นอาจจะไม่โต แต่ต้นบนยอดวิหารบอสงูเนี่ยโตนะครับ ลองนับบล็อกดูนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะ อันนี้หน้ากว้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ยาวหรือกว้างเนี่ย นะ ไม่เป็นไร อันนี้กว้างนะครับ อันนี้ยาวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก บล็อกนะครับ ยาวเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ เก้า บล็อกนะครับ แล้วก็นำน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงหน่อยนะครับ เลี้ยงไกลๆต้นหน่อยสัก ผมปลูกไว้ประมาณตรงเนี้ย แถวๆนี้แหละ ก็ห่างไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ ห้าถึงหก บล็อกนะครับ อ่ะ ต้นนี้โตนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งผมปลูกไว้ ยอดต้นอาร์เบอร์เนี่ยยังไม่โตนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแถวทะเลแล้วก็ชายหาด แล้วก็ ตรงนี้ก็คือหน้าผาสูงชันนะครับ ไปดูหน่อย คิดว่าน่าจะโตมั้ง <laughs> แต่ผมอยู่ไกลอ่ะ ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่านะ เนี่ยก็พยายามหาพื้นที่แบบนี้นะครับ เนี่ยโล่งๆอย่างนี้เลย ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ ก็เคลียร์ เอ่อ เคลียร์ตรงนี้ออกหน่อยนะ ต้นมงต้นไม้อะไรพวกเนี้ย ก็เคลียร์ออกนิดนึงนะครับ เนี่ย แล้วก็ปรับหน้าดินนิดนึง ก็เพิ่มบล็อกเข้าไปแถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็เคลียร์เอาต้นหญ้าออกแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยคิดว่าปลูกได้นะ ปลูกประมาณตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย ตรงเนี้ยน่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่าด้านบนไม่มีอะไรเลย ปรับเวลานิดนึง แถวไหนเอ่ย ลงไปตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมก็ปลูกไว้อีกต้นนึงนะครับ เห็นไหม ยังไม่โตนะ อันนี้คือปลูก เอ่อ ปลูกทีหลังเขาเลยนะครับ ส่วนสองต้นเนี้ยที่โตแล้วนะครับ ต้นนี้กับต้นเนี้ย ผมปลูก เอ่อ ต้นนี้ปลูกก่อนนะครับ ต้นนี้ปลูกตามมาทีหลัง เป็นต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สาม ต้นที่สี่นะครับ ซึ่ง เอ่อ สองต้นเนี้ยโตนะครับ ก็คือสองต้นเนี้ยโตแล้วนะครับ ตรงชายหาดอีกต้นหนึ่งยังไม่โตนะครับ แล้วก็ในทะเลเนี่ยยังไม่โตเหมือนกันนี่เห็นไหม อาจจะบล็อกแคบไปหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ โตแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าไม่บั๊ก อาจจะต้องหาพื้นที่ที่แบบกว้างๆหน่อยนะ แถวแถวเกาะลอยฟ้าจะมีพื้นที่โล่งกว้างนิดนึง แล้วก็ถ้าจะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ทำใกล้ๆกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับ คือพยายามอยู่ใกล้ไว้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็มาบอกน้องที่ปลูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่โตสักทีนึงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เป็นอาจจะเป็นชั่วโมงแหละ ก็คือพยายามทำกิจกรรมใกล้ๆกับต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ ก่อนปลูกเนี่ยก็ดูพื้นที่หน่อยเนาะ พยายาม เคลียร์พื้นที่ให้มันเท่ากันหน่อย แล้วก็ ด้านบนเนี่ยพยายามอย่าให้มีอะไรมาขวางแบบนี้นะครับ ก็จะโตได้ปกตินะ แล้วก็เคลียร์หน้าดินแล้วก็ต้นหญ้าอะไรออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปลูกเนาะ ใส่น้ำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลี้ยงไว้ ไกลๆต้นนิดนึงประมาณสัก ห้าหกบล็อกอะไรประมาณนี้ก็ใส่น้ำเลี้ยงดินใกล้ๆไว้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ